อะไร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 ของมึง
เฮ้ย เออคุยรู้เรื่องมั้ย
อะไรของมึงเนี่ย แหกปากโวยวายอะไรวะ
อีอีผูโบ แม่ แม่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 
เฮ้ย เฮ้ย ขี้ใครโผล่ แล้วเหยียบเหยียบเหยียบแบกแต้เลยเหรอ
อี
ฮะ
อีอีโบ เย้แม่แม่แม่
ไม่ใช่เขา ประเทศอะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่ตุรกี
เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวจำเลย
โอ้ยอันนั้นบราซิล
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย จะรู้เรื่องกันไหมเนี่ยกู
สีเขียว
กูให้มึง
กูให้มึง หรือจะเป็นหลวงพ่อคูณ ฮะ ข้าวเกรียบกับผู้หญิง มีสองทางให้เลือก เลือกข้าวเกรียบ แล้วเขารอนาน ขอบคุณครับขอบคุณฮะ ไอเบลไอเบลกลัวอะไรอีอีอะไรเออเออ เบลเอ้ยเบล เบล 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 เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เออ ว้า มึงเจอดีๆดิ ว้า ดีนะของกู มุกคนละทางกับมึง ยังอยู่ครบ พอดีว่า เมื่อสักครู่ ยังพอเคลมได้อยู่ ถือว่าไม่เสียหายมาก ไม่ถึงตัวเครื่อง
สวัสดี จ้ะ
อืม ทำไมเย็นไขสันหลังก็ไม่รู้ พอดีว่าเพื่อนผมนะ บอกว่ากูให้มึง แสดงว่า คุณนั้น จะต้องมา ปฏิอะไรเฮ้ยเบาๆที่เก็บเบาๆเก็บเบาๆเบาๆ คุณจะต้องมาคู่กับผมใช่แล้วล่ะ มีแฟนยังครับ
ยังไม่มีจ้ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
จะเลิกตีอะไร ผมไม่เชื่อคุณหรอกคุณไม่ต้องมาแท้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  แท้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  ไม่ต้องมาแท้
ไม่ต้องมาแท้
แท้
แท้ แท้ แท้
ผมเต้นก่อน
แท้ แท้ ไม่ต้องมาแท้ แท้ แท้ แท้
อาคุณผมเต้นจบเพลงแล้วนะ คุณร้องจบที่หลังก็แล้วกัน คุณครับ แฟนไม่มีหรอครับ
ไม่มี
บ้านอยู่ไหนอะ
บ้านอยู่ไม่ไกล
บ้านอยู่ไม่ไกลอยู่ไหน
อยู่ใกล้ๆเม
อืม ก็อยู่ซะแถวแถวนี้สิ แถวแถวโรงลิเกเราเนี่ยจะไปอยู่ทำไมใกล้ๆเมรุล่ะ ไม่ต้องไปแถวนั้นหรอกกูจะมือเย็นเจี๊ยบเลย มือเย็นเจี๊ยบเลยเขินตัวซีดเหรอคะ
อากาศมันหนา ว
หนาวบ้าเลยลมไม่พัดสักแอะ ที่บ้านคุณมีแมวปะขอไปดูแมวที่บ้านหน่อยได้ปะ
ไม่มี
งั้นขอไปดูหยักใยที่บ้านหน่อยได้ไหม อยากดูหยักใยที่บ้านได้ไหม
ไม่มี
แล้วไปบ้านได้ไหมเดี๋ยวไปส่ง
ไม่กลัวผี เหรอจ๊ะ
พูดถึงเรื่องผี เป็นผีเด็กจะตบให้กลิ้ง เป็นผีผู้หญิงจะปั้มทำเมียแม่งเลย อุ้ย พลัง เดี๋ยวเอานี่ไปนั่งกินที่บ้านเนาะเนาะ ไม่เป็นไรหรอกบดให้แล้ว
จะได้ไม่ต้องเขียว
อืม ชงกินแบบกาแฟน่ะ
ไปนะจ๊ะ
ไปเดี๋ยวเดินไปเป็นเพื่อนนะคนเดียวไม่
โอ๊ย
โอ้ยทำไมร้องแบบนั้นล่ะคะ อืมทำไมร้องแบบนั้นล่ะคะคุณอาคะ
ตกหลุม
หลุมอะไรอ่ะ
หลุมรัก
ในเมื่อให้ท่าแล้ว อย่างนี้มีทางเดียวให้ท่า
พี่แบกไหวนะ
เดี๋ยวดูก่อนหุ่นนะ เหมือนจะมีร่องขยายอยู่นะชุดเนี่ย
หนูลงไปห้าขีดแล้ว
ลงแค่นั้นแค่หายใจเข้าก็เท่าเดิมละ
พร้อมนะจ๊ะ
ขึ้นหลังมาเลยหลังพี่เนี่ยนี่ยังก็เหล็กไหลไม่แข็งแกร่งพอจะอุ้มน้องเลยไปถึงบ้านเลย
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ยขอโทษทีนะเมื่อกี้เหมือนจะตดเลย ขอโทษนะรีบไปจากตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะมีกลิ่น โอ้โห
เอาไม่พอ แสดงให้สมจริง
โอ้ย เออ หาเชือกผูกเอาไว้เลยป้าเดี๋ยวป้าเดี๋ยวจะล่วงเอาไม่ต้องกลัวตกเลยนะ เหมือนกำลังขามันอยู่ตัวเนาะมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเมื่อยเหมือนตอนแรกละแต่ว่ายังเหนื่อยอยู่เหมือนเดิม โอ้ย ทำยังไงถึงจะมีกำลังใจในการแบกผู้หญิงนะ
พี่ อยากจะเอาอะไรล่ะจ๊ะ
อยากเอา จมูกน้องมาฝังลงตูดหมาพี่ตรงนี้
อ้าว น่าค้นหาจังเลย
กอดคอไว้อุ้ยรำคาญผม
โอ๊ย
เอาหน้ามาโดนคอพี่เลย คอคอหอม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊
คอหอมคอหอมหน่อยได้ปะ
ย ได้สิจ๊ะ
อ่ะ
อยากให้ พี่หอมหลายหลายทีเลยจ้ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไป ตัดจมูกเอามาไว้ตรงแก้มน้องเลยแล้วกันนะ
ว้าว ว้าว
เออนี่ยังไม่ถึงบ้านอย่าเพิ่งอ้าว ตรงนี้มันน่าเกลียด
พร้อมแล้วจ้ะ
เออพร้อมแล้วเฮ้ยเพิ่งเจอ ขึ้นมาดี
เออมันลื่นมันลื่นพี่กอดน้องแน่นๆสิจ้ะ
น้องก็อย่าปล่อยมือดิอย่าปล่อยมือดิ
จ้า
อย่าปล่อยมือ
จ้า ทำไมจ๊ะ
ปล่อยมือไม่ได้เพราะไม่มีมือหรอก ทำไมไปสักตัวไอมาด้วยเหรอ
I love you.
อ่ะ อ่า อ่าหอมหอมแก แก้ม
หอมสิจ๊ะ
หอม แก้ม
หอ
หอมพี่
มสิจ๊ะ
หายไปแล้วเยอะ
พี่ อยู่นี่
อยู่ไหนอยู่ไหนคะ
อยู่นี่
โอ้ยเหี้ย
เมื่อไหร่พี่จะหอม
ไม่ ไม่อยากออกผมแล้ว พี่เป็นเป็นไข้หวัดประเดี๋ยวจะไม่สบายติดกันนะ ลองออกไปเถอะ
ไม่ ไป
ออก ออกไป
อยากให้พี่หอม
ไม่เอาพี่หอมม้าไม่ได้ ม้าพี่ไม่ได้เลี้ยงเองประเดี๋ยวมันดีด อยู่จะให้ไปหอมฮีตัวอื่น ประเดี๋ยวม้าของพี่ พี่ขึ้นหลังมันมันจะพยศเอาอะไรไหลขนาดนี้เนี่ย
ไม่
ออกไปโอ๊ย
ไม่ ไป
ออกไป
ไม่ ออก
กลัวจริงไอ้เหี้ย
เอา
โอ้ยไม่ไปด้วยกูบอกให้มึงไปไง โอ้ย
เลิกรักแล้วรักก่อนนะเด็
โอ้ยกูรำคาญเนี่ยกูเจอทุกวันเลยเลิกรักอะไรของมึง
ก
เอาไป พี่พี่ มึงออกไปจากกู ออกไป